ได้รูบิกของใหม่สดๆร้อนๆเลยนี่
ไหนมาดูสิ
แกน 356 RS นี่
ไหนแกะดูสิครับ
ครับ คู่มือ เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน นี่เอาไว้เชื่อมต่อกับแอปครับ
ไหนครับดูสิ
นี่แล้วก็นี่
โอเคมีครบแล้ว ดูของแท้ด้วยที่นี่
รุ่นแกน
รุ่นอะไรครับ
รุ่นแกนครับ
ไหนลองเปรียบเทียบกับหน้าเราดิว่าอันไหนจะสวยกว่ากัน โอเค ลองทดลองดูครับ
สีสดใสมากเลยครับ นะครับที่ว่าได้มาตอนเช้าครับนี่
ตัวอะไรครับ
แกน 356 RS ครับ
โอเคลองดูสิครับว่ามีอะไรไหมด้านใน
นี่คู่มือครับ แล้วก็เอาไว้เชื่อมต่อกับแอปแต่ว่าเอาไว้ก่อน มาดูที่ตัวลูกครับ นี่
ว้าว สวยมากเลยครับ ลื่นไหม
ลื่นครับ
ทดสอบดีมากครับ
แล้วก็ลูกนี้ครับ ลูกนี้ที่ว่าได้มาตอน
ครั้งก่อนใช่ไหมครับ
ครับ รีวิวไปแล้วครับ
รีวิวไปแล้ว
ลื่นมากครับ
ครับผม อีก 2ตัวอะไรครับ2ตัวนั้น
อันนี้ก็ลื่น อันนี้ไม่ค่อยลื่นครับ
ดังวุบบับวุบบับเลย
อันนี้ลื่น ครับ ลื่นนิดนึงครับ
เดินนิดนึง วันนี้จะมาเล่นตัวไหนครับ
ตัวนี้กับตัวนี้ครับ
โอเค ครับ
ผมจะมาเล่นลูกนี้ก่อนนะครับ
ชื่อว่าอะไรครับลูกอันนี้
แกน monster go ครับ
ไหนดูนะครับ
นี่แกน monster go
ว้า monster go จะเล่นลวดลายไหนบ้างครับ
เดี๋ยวขอแก้ก่อนครับ1 2 3ไป เสร็จครับ
เรียบร้อยว้าว
แล้วก็ทำแบบนี้ ดอกไม้
แก้อะไรครับทีนี้
ตะข่ายครับ
ไหนขอดูผลงานหน่อยครับ
นี่
ว้าวสุดยอด
เดี๋ยววันนี้ทำดอกไม้ครับ
อ๋อเป็นดอกไม้ทั้งตะข่ายและดอกไม้ด้วยกันโอเค
เมื่อเราถ่ายเสร็จแล้วเราจะแก้กลับนะครับ
ดูการแก้กลับของน้องพร้อมนะครับ จะได้ไหมครับต้องติดตามกันชมแล้ว
ครับ
ไหนดูสิ เรียบร้อยแก้กลับเป็นสุปกติ
แล้วก็ลูกนี้ครับ
ต่อไปจะแก้ลูกนี้ลูกนี้ชื่อว่าอะไรครับ
แกน356 IS ครับ
ไหนดูหน่อย
นี่ครับ
ไหนดูยี่ห้อดิอยู่ตรงไหน
แกน
แกนเหมือนกัน
แล้วก็นี่
นี่ครับยี่ห้อออกมาเลย
โลโก้แล้วก็มีชื่อ
โอเคต่อไปน้องพร้อมจะแก้ครับ
1 2 3ไป
ซ้ำ ลายตาแล้วครับตอนนี้
เสร็จแล้ว
ฮึบ เสร็จแล้ว ต่อไปจะทำลายอะไรครับ
ทำลายดาวครับ
เริ่มได้
ไม่ใช่ ทำลายดาวแล้วก็ลายตะข่ายแบบนี้
ไหนดูครับเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วครับ
ไหน
นี่ตะข่ายนี่ดาวครับ
โอเค สวยงามมากครับ ต่อไปจะแก้คืนใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคแก้คืนได้
เสร็จแล้ว แล้วก็ลายที่ผมสร้างขึ้นมาเองครับ
ดูลายที่น้องพร้อมสร้างขึ้นมานะครับ
เสร็จแล้วครับ
เรียกว่าลายอะไรเนี่ย
ยังไม่มีชื่อครับ
ยังไม่ตั้งชื่อขอให้เพื่อนๆช่วยตั้งให้น้องพร้อมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้
เดี๋ยวขอรีวิวอันนี้ก่อน
โอ้รีวิวตัวนี้ก่อนครับ ไหนครับแบบไหนครับ
คู่มือใหญ่มากเลย
คู่มือใหญ่มาก เป็นภาษาอะไรครับ
ไม่รู้
<laughs> น้องพร้อมก็ว่าไม่รู้เหมือนกัน
คู่มือใหญ่มาก
เดี๋ยวเราจะดูนะครับว่าเป็นคู่มือการ ประกอบรูบิกหรือว่าเทคนิคการใช้รูบิกเล่นรูบิกนะครับ โอเค
การเล่นรูบิก
ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้
ครับ
บายบายชอบก็กดไลค์ด้วยนะครับ